กิจวัตร สิบ อย่างของภิกษุ ที่พึงปฏิบัติตามพระธรรมวินัย หนึ่ง ลงอุโบสถ สอง บิณฑบาตเลี้ยงชีพ สาม สวดมนต์ไหว้พระ สี่ กวาดวิหาร อาวาสลานพระเจดีย์ ห้า รักษาผ้าครอง หก อยู่ปริวาสกรรม เจ็ด โกนผมปลงหนวดตัดเล็บ แปด ศึกษาสิกขาบทและปฏิบัติพระอาจารย์ เก้า เทศนาบัตรหรือแสดงอาบัติ สิบ พิจารณาปัจเจเวกขณะทั้งสี่ เป็นต้น วัดสว่างอารมณ์นะครับ ก็ มีหลวงพ่อเจ้า คุณพระอุดมคุณาจารย์รองเจ้าคณะ จังหวัดหนองบัวลำพูเป็นเจ้าอาวาส ท่านก็ได้มีเมตตา แก่ภิกษุ นวกะผู้บวชใหม่นะครับ ตามโครงการบรรพชาอุปสมบท เก้าร้อยสิบ รูปนะครับ ท่านก็จะจัด เณรนะครับมา ช่วยในการ ห่มผ้าคลุมผ้า ทุกวันนะครับในการก่อนที่จะมีการทำกิจของสงฆ์ ไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์บิณฑบาตนะครับ ซึ่งก็เป็นจิตของสงฆ์ข้อหนึ่งก็คือ เป็นการปฏิบัติพระอาจารย์นะครับ ก็พระที่บวชใหม่ ก็จะเป็นเหมือนเหมือนกับเป็นอาจารย์ของเณรอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่ง ก็ถือว่า เป็น ความมีเมตตาของหลวงพ่อเจ้าอาวาสนะครับ ก็ท่านก็ได้ เมตตาอบรมสั่งสอนนะครับ การ อยู่การฉันนะครับ การจำวัดนะการ ศึกษา พระธรรมวินัยนะครับ ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ นะครับ ก็ทำให้ พระบวชใหม่นะครับ ได้ศึกษาเรียนรู้ นะครับ ต้องขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ